สวัสดีน้องๆทุกคน วันนี้พิมพ์มาแกะกล่องรีวิวของเล่นชิ้นใหม่กันนะคะ เป็นเจ้า dinosaur นี่ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยตรงนี้เลยนะคะ แกะกล่องของเล่นชิ้นใหม่ นี่มาพร้อมกับเจ้ามังกร dinosaur แล้วก็ช้างนะคะ ยูเออโช ได้ไหม นี่เลยน้องๆออกมาแล้ว dinosaur ของเรา เด็กๆให้ผู้ใหญ่ แกะให้นะคะ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ไปหาที่ตัดมาก่อน ยูฮูมาแล้วนะคะน้องๆนี่ตัดเลย นี่นะคะ บอกว่าขยับได้มีเสียงมีไฟ โอเคอะ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันเลยดีกว่า นี่เรามีถ่าน AA มาเรียบร้อยแล้ว ว้าว น้องๆ ดูดิ นี่ สีแดงแล้วก็ในหูนี่ หูนุ่มด้วยน้องๆ ไหน เจอกันดูดิ กับสีแดงด้วยกัน ว้าว นี่นะคะ ของเล่นของเรา โอ้โห เดินเร็วด้วยน้องๆ เอามาดูหน้าชัดๆสิ นี่ โอ้ นี่มีไฟแล้วก็มีเสียง เดินได้แบบนี้ด้วย ว้าว สวยสุดๆเลย นี่ไปด้วยกันเลย โอเคค่ะน้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย